กาแฟครับ แต่ไม่รู้ว่า อาราบิก้าหรือโรบัสต้าครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้ ที่บ้านครับนู่นคุณแม่มาแล้วเห็นไหมครับ นี่ที่นอกหน้าต่างแม่ที่ไปได้ไหมน่ะ
ไปวัดแล้วนู่น
วันนี้วันอะไรอ่ะ
เอาแล้วนุ้ยลืมเลยแม่บอกว่าวันนี้วันเกิดแม่แม่ไม่ได้กลับบุญ
อ๋อ อ๋อ เออใช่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 
มองไม่เคยได้นึกนุ้ย
โอเคนะครับ
ก็ไม่จริงนะ
พาไปดู บรรยากาศข้างนอกนิดนึงครับ พาไปดูบรรยากาศ วันนี้เดี๋ยวจะไป ทำบุญกับคุณแม่นะครับวันนี้ วันเกิดคุณแม่นะครับ พามาดูบ้านแม่ก่อน วันนี้วันเกิดแม่ ไปวัดไป เดียว ครับเช้านี้ร่าเริงร่าเริงนะครับสวัสดีครับ โค้ชสุเจนนางฟ้าออนไลน์คนสวยนะครับ ผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยบารมีแห่งการให้ใครให้ทุกคนนะครับบนโลกใบนี้นะครับ ที่ต้องการโอกาสทางธุรกิจโอกาสของชีวิตโอกาสที่จะมี เงินมีเวลาและก็ที่สำคัญที่สุดโอกาสที่เหมือนกับจะเล็กน้อยก็คือได้ประหยัดค่าอินเทอร์เน็ตนะครับให้มาใช้เน็ต ที่ดีนะครับแต่นะครับเบื้องหลังสิครับเบื้องหลัง อย่าแค่เห็นแค่จะได้ใช้เน็ตนะครับขอเตือนไว้นะครับเพื่อนเพื่อนญาติญาติพี่ๆน้องๆนะครับเพราะหลายๆคนนะครับ เข้ามาประหยัดอินเทอร์เน็ตนะครับมาด้วยไซส์เล็กๆไซส์ S นะครับและหลังจากนั้นอะไรเกิดขึ้นล่ะ พอรู้ว่านะครับมีรายรับมี รายได้นะครับเห็นถึง Big Data เห็นถึงแผนรายได้ที่ว่า โค้ชตะโค้ชลาเต้โค้ชเหลิมเล่าให้ฟังนะครับแต่โค้ชสุเจนท่านไม่ค่อยเล่านะครับท่านจะบอกวิธีการให้เราทำแบบง่ายๆนะครับเนี่ย และทีนี้พอถึงเวลานั้นก็ลำบากอีกต้องไปเอาบัตรยายนะครับ <laughs> อายุ 70-80 แล้วมาทำเพราะสมัครได้ครั้งเดียว up level ไม่ได้นะครับสิ่งดีๆบนโลกนี้มีมากมายนะครับเพราะโลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลนะครับ แต่มนุษย์นะครับมักจะเห็นแก่ตัวนะครับมักจะ ถ้าคิดธุรกิจก็มักจะคิดหวังผลกำไรนะครับแต่นะครับถ้ามีอะไรนะครับ ที่ว่าคิดเพื่อคนอื่นนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับที่จะต้อง น่าหวาดเสียวนะครับเพราะว่า มันเป็นไปได้ยากนะครับจิตของผู้ให้เลยยิ่งใหญ่เสมอ นะครับ พอว่า อะไรมาในรูปแบบที่ดีเราก็ต้องกลัวไว้ก่อนนะครับไม่กลัวได้ยังไงผมยังโดนเลยนะครับ สวัสดีค่ะดิฉันเป็นทหารอยู่แอฟริกัน ตอนนี้อยู่ที่ประเทศซีเรียนะครับและอยู่ๆจะส่งเงินมาให้ผมโอ้เป็นเงินโอ้หลายหลายล้านมากนะครับนั้นถ้าผมโลภอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมแต่พอดีผมรู้แล้วว่ามันจะออกประตูนี้ถ้าผมโลภนะครับก็พอเขาโทรมาเดี๋ยวจะมีคนติดต่อมาปรากฏว่าจริงนะครับให้ผมโอนเงินเสียภาษีเพื่อที่จะเอาเงินจำนวนมหาศาลหลายร้อยล้านนะครับถ้าโลภนิดเดียวนะครับ เงินหายประมาณ 3-4 หมื่นนะครับนี่คือเรื่องจริงนี่แหละนะครับที่หลายๆคนนะครับ พลาดโอกาสเราต้องเห็นใจเขานะครับตรงนี้จิตของผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอนะครับการที่เราจะเอาอะไรนะครับมาไปให้ใครด้วยความตั้งใจด้วยใจจริงนะครับ เราก็ ต้องค่อยๆให้นะครับเพราะโลกทุกวันนี้มันเป็นโลก แห่งการจะเอานะครับไม่ค่อยมีจิตที่คิดจะให้เพราะฉะนั้นนะครับขอบอกเลยว่าจิตผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอนะครับวันนี้ผมที่บ้านนะครับ คุณแม่ของผม ท่านเป็นผู้ให้ลูกๆทุกคนนะครับ ให้กำเนิดและก็ให้การศึกษานะครับและหลังจากนั้นก็ให้ทุนทรัพย์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับวันนี้เป็นวันเกิดท่านนะครับเดี๋ยวจะไปวัดกันนะครับไป Happy Birthday คุณแม่นะครับขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับมีความสุขนะครับนี่คุณแม่มาแล้ว แม่น้องกองเลยเตรียมน้องทุกดีไปกันใช่ไหม
น้องก้องไปกรุงเทพ
อ๋อไปแล้วไปแต่คืน อ๋อน้องเขยไปกรุงเทพซะแล้วซึ่งอ๋อนั่นน้องสุดีเตรียมตัวแล้ว
อาบน้ำอยู่
อ๋อครับครับครับ เดี๋ยวจะ
ตอนนี้ลืมเลย
ไปเที่ยววัดสุวรรณบรรพตนะครับไปวัดสุวรรณบรรพต คุณแม่จะ ไปทำบุญนะครับนิมนต์พระไว้แล้วนะครับ เห็นว่าไปสั่งข้าวกันนะครับเมื่อวันซืนไปด้วยกันกับผมแหละนะครับให้แม่สั่งเอง นะครับนี่คือบ้านคุณแม่นะครับที่ลูกๆสร้างไว้นะครับโอเคนะครับ แต่อันนู้นก็บ้านคุณแม่นะครับ ที่คุณตาสร้างไว้นะครับคือตาของผม ก็คือบ้านคุณยายไงนะครับแต่มันมีบันไดนะครับแม่แก่แล้วนะครับส่วนอันนี้บ้านคุณแม่เหมือนกันนะครับที่คุณแม่สร้างไว้แต่ให้เขาเช่าแล้วครับสร้างไว้แต่ไม่ได้อยู่นะครับผมก็เคยอยู่นะครับ เคยอยู่สัก 2-3 เดือนนะครับหลังนั้นตอนที่เพื่อนมา <laughs> นะครับไปฝั่งนู้นนะครับเนี่ยสุดเขาลูกนี้ไปเขาลูกนี้ไม่มียอดนะครับเขาลูกนี้เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์นะครับ เทือกเขาชัยสนนะครับเป็นเขาไร้ยอดขนอมนะครับไม่มีเจ้าพ่อนะครับและก็เป็นเรื่องจริงนะครับคนไหนดังมันจะคู่กับดับนี่คือเรื่องจริงนะครับขนอมเมืองคนดีนะครับ ไม่มีเจ้าพ่อเลยนะครับไม่มีผู้มีอิทธิพลเพราะอะไรเขาบอกภูเขาลูกนี้ไม่มียอดนะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆมากมายนะครับภูเขาลูกนี้เคยมีผู้คนหายขึ้นภูเขาลูกนี้ไปเป็นเดือนๆนะครับคนกรุงเทพด้วย นะครับและบอกว่าไปเจอหมู่บ้านนะครับใช่นะครับเขารู้มานานแล้วนะครับเขาบอกว่ามีคุณทันสมัยผมเด็กๆเชื่อไหมครับว่าบนยอดสูงๆเนี่ยจะมีการชักธงนี่คือเรื่องจริงนะครับและธงที่ชักนะครับไม่มีใครรู้ เขาบอกว่าเป็นการกระทำของคุณทันแต่พอบ้านเมืองมันเจริญนะครับคุณทันก็ไม่รู้หายไปไหนพอโรงไฟฟ้ามาเข้าเชื่อไหมครับว่าโรงไฟฟ้าฝ่ายผลิตตรงนี้กว่าจะสร้างได้นะครับต้องใช้ ผู้คนใช้เวลาและนะครับอย่าลืมนะครับอำเภอขนอมถ้าข้ามคลองมาฝั่งนี้งูจงอางจะแตะต้องไม่ได้นะครับเขาเรียกว่าจงอางเจ้าที่และโรงไฟฟ้าเนี้ย ได้พิสูจน์ให้เห็นนะครับ ถ้า10คนก็ทั้ง10นะครับคือเสียชีวิตหมดนะครับด้วยเหตุต่างๆจนนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งหัวหน้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตชักปืนจะมายิงเนื่องจากงูมาขดอยู่ในบ้านแต่โชคดีนะครับน้าศักดิ์เป็นคนอำเภอขนอมคนในเปล่าบอกว่าท่านหัวหน้ากองอย่าทำไม่ได้อย่านะท่านนะครับแล้วก็มาที่บ้านผมรีบมาเลยนะครับ มาทำไมมาเอาหมากเอาพลูที่ยายผมและเอากระสอบไปลูกนึงและเอาธูปแล้วก็ไปที่โรงไฟฟ้าแล้วก็นะครับ บอกว่าถ้าเป็นงูเจ้าที่นะครับถ้าเป็นทวดเขาชัยสน นะครับให้เข้าไปอยู่ในกระสอบแล้วเดี๋ยวจะพาเหมือนเล่นกลนะครับหัวหน้ากองตั้งแต่วันนั้นนะครับ โอ้ท่านเชื่อเลยนะครับเพราะงูมันเลื้อยเข้ากระสอบตามคำสั่งหลังจากนั้น น้าศักดิ์นะครับก็เอาไปเนี่ยเรื่องนี้ถามคุณแม่ผมได้นะครับน้าศักดิ์ก็เอาไป ปล่อยที่ฝั่งนู้นนะครับเอาคืนเจ้าที่ เขาชัยสนนะครับเรื่องอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ เยอะแยะ มากมายนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ขนอมบ้านผมนะครับและมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ผมได้เสียเพื่อนไปหนึ่งคนนะครับเสียชีวิตเลยนะครับ ตอนนั้นนะครับเขามีการทรงเจ้านะครับที่ เขาเรียกว่า ศาลพ่อตาคูระนะครับและเพื่อนผมไปขอหวย นะครับซึ่งคนแก่นะครับเป็นคนทรง และก็ไม่ค่อยได้ทรงเขาจะเปลี่ยนเรื่อยนะครับไม่ว่าท่านจะไปจับใครแล้วก็ไปพูดดูถูกดูหมิ่นเหยียดหยามและบอก ชื่อนางเงี่ยมนางเงี่ยมนะครับแล้วก็ไปถามเรื่องขอหวยถ้าว่าทวดถ้าว่า พ่อตาคูระจริงอะไรประมาณนี้นะครับรู้ไหมครับ พ่อตาตบนะครับตาเสงี่ยมตัวเล็กนิดเดียวเพื่อนผมตัวเบลิ่มนะครับนี่คือเรื่องจริงเลยนะครับนายมนูดีอ่อนไงนะครับ แล้วผลที่สุด อะไรเกิดขึ้นรู้ไหมครับค่ำคืนนั้นนะครับ ทางฝ่ายกรรมการจัดงานกลัวนะครับว่าเดี๋ยว ร่างทรงจะโดนยิงแน่นะครับไม่ทันสว่างที่ไหนได้นะครับพอกลางคืนนะครับ เพื่อนผมคุณมนูดีอ่อนนะครับก็ ลุงเหนียวนะครับเจ้าของขนมโลหะ มาบอกว่าเฉลิมพลเรียบร้อยอีกแล้วนะเพื่อนมึงผมงงเลยครับโดนยิงตายที่ตลาดบางแพง นะครับมือปืนที่ยิงเพื่อนผมตายก็ถูกไปวิสามัญที่ นครศรีธรรมราชอำเภอทุ่งสงหลังจากนั้นหลายเดือนนะครับและหนังสือพิมพ์ก็ลงด้วยนะครับว่า ศพสุดท้ายนะครับ ที่เขายิงคือนายมนูดีอ่อนนะครับเนี่ย ตอนที่พ่อตาตบพ่อตาบอกว่าอะไรรู้ไหมครับ มึงรู้ไหม มึงเงาหัวไม่มีแล้วไม่รู้มึงจะได้เห็นหวันในตอนเช้าหรือเปล่ามึงมันชะตาขาดแล้ว ไอเด็กไม่รู้สานะครับคือ ว่าเด็กไม่รู้สาไม่ เด็กไม่เรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังเอ่ยถึงบรรพบุรุษที่ทำให้คนเฒ่าคนแก่ตรงนั้นตกใจเพราะหมอที่ทรงนะครับไม่ได้เป็นคนขนอมแต่เขาไม่ได้พูดถึงว่ามึงเป็นลูกพ่อนะครับพูดไปถึงทวดนะครับว่ามึงไอ้หลานทวดนั้นทวดนี้นะครับซึ่งคนที่อยู่ ในคืนนั้นเฮ้ยเขารู้นะครับเพราะเอ่ยถึงคนที่เป็นบรรพบุรุษของเขาจริงๆนะครับที่ล่วงลับไปนานแล้วก่อนที่ร่างทรงนี้จะมาอยู่อำเภอขนอมนะครับนี่คือเรื่องจริงนะครับครับเช้านี้นะครับ มาทักทายนะครับให้ความสุขวันนี้เดี๋ยวจะไปทำบุญกับแม่ที่วัดครับ โลกใบนี้นะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นที่อยู่ของผู้คนและสรรพสัตว์ทั้งหลายแต่นะครับผมบอกเลยนะครับว่า เรื่องราวดีๆนะครับบางคนชีวิตก็มีคำว่าฟลุกแต่ชีวิตคนเราไม่มีฟลุกหรอกนะครับมีแต่โฟกัสนะครับ โฟกัสถูกโฟกัสผิดหลายคนนะครับ ย้ายบ้านสร้างบ้าน กี่ครั้งกี่หนนะครับกว่าที่จะได้เป็นบ้านนะครับกว่าจะได้ทำธุรกิจ ติดนะครับ เพราะว่า ทำกันหลายครั้งหลายคราวมันก็ใช่บ้างไม่ใช่บ้างแต่วันนี้นะครับ ถ้าหลายๆคนนะครับหาสิ่งที่ใช่แต่ยังหาไม่เจอนะครับผม นะครับเฉลิมพลครุยทองหรืออาเหลงนะครับ ลูกหลานชาวจีนพ้นทะเลนะครับ จากเกาะไหหลำ ชื่ออากงเซียนต้ามีเรื่องราวดีๆมาบอกวันนี้นะครับโลกมันเปลี่ยนแปลงไปวันนี้ผมเอาโอกาส นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับแต่อาจจะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่สำหรับชีวิตของใครบางคนเพราะมันกลายเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของผมไปแล้วนะครับเนื่องจากนะครับ โลกเปลี่ยนกระแสโลกเปลี่ยน วันนี้โอกาสดีๆที่ผมเอามามอบให้นะครับผมอยากให้ เพื่อนๆนะครับที่กำลังหาโอกาสอยู่นะครับดู YouTube ที่ผมไปติดให้ที่คอนเทนต์นะครับที่ว่า จิตของผู้ให้ ยิ่งใหญ่เสมอข้างล่างจะเป็นคลิป YouTube 4 คลิป ส่วนข้างล่างสุดสำหรับท่านที่ต้องการข้อมูลหรือต้องการที่จะติดต่อผม ผมยินดีนะครับให้การ แนะนำนะครับพร้อมด้วยทีมงานโค้ชนะครับทั่วประเทศไทยเลยนะครับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับโค้ชสิงห์โค้ชครูดำโค้ชจีนะครับและนางฟ้าออนไลน์นะครับผู้นำต้นแบบนะครับโค้ชสุเจนนะครับ นะครับเพราะท่านได้เอาเรื่องราวดีๆนะครับ ผ่านสื่อ Facebook ช่วยเหลือผู้คนนะครับ ให้ หลายๆคนนะครับ ติดลบ นะครับ ให้เจอทางรอดไงนะครับท่านเอาเรื่องราวดีๆให้กับผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับทั่วประเทศและทั่วโลก ให้ พ้นวิกฤตนะครับให้เจอทางรอดและสำหรับท่านท่านรอดแล้วแต่ท่านเป็นห่วงคนที่ยัง ลำบากอยู่นะครับผมก็เช่นกันนะครับยัง ก่อนหน้านี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่มีชีวิตที่มีความสุขสนุกสักเท่าไหร่แต่นะครับหลังจากได้รู้จักกับโค้ชสุเจนนะครับโค้ชจีนะครับชีวิตมีความหวังทุกวันเลยนะครับคนเรานะครับถ้าเกิดมา ชีวิตมีความสุขมีความหวัง ดวงตานะครับมันจะดำเป็นประกายเพราะว่าเขาเรียกว่าดวงตาของคนที่มีความหวังและความสุขก็จะเกิดขึ้น <laughs> ครับโอ้โค้ชสุเจนมาแล้วนะครับเอ่ยไม่ได้เลยยังไม่ทันจุดธูปเลยแค่เอ่ยก็มาเลย <laughs> ครับสวัสดีนะครับโค้ชสุเจนครับวันนี้ผมโค้ชเหลิมนะครับจากนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอขนอมนะครับ ขอขอบคุณนะครับวิกฤตนะครับที่พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับกับ Intelligent Top Up System นะครับ Intelligent Top Up System คืออะไรนะครับกดลิงก์ไปดูเลยสำหรับเช้านี้ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีนะครับมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตขอขอบคุณโค้ชสุเจน โค้ชเปิ้ลด้วยนะครับแล้วก็ PSIR UT นะครับ คุณไพรักโอเคนะครับ ขอให้มีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตนะครับ ทุกท่านทุกคนขอบคุณมากครับ โอเค วันนี้มีความสุขนะครับ เดี๋ยวพาแม่ไปทำบุญวันเกิดนะครับ แบ่งกุศลผลบุญไปให้ทุกท่านทุกคนเลย โค้ชซูเจนให้ได้อีก 10XL ครับสวัสดีครับ มอบโอกาสให้ผู้อื่น เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอสวัสดีครับ